ไม่ได้คิดว่าจะต้องมานั่งรีวิวอะไรในวันนี้นะครับ แต่พอดีว่าได้กล้องมาใหม่แล้วก็จะเซตค่ากล้องแล้วก็จะไหนจะลอง test เอาไปตัดต่อดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเซตค่า setting เนี้ยที่ดูอยู่มันโอเคไหมนะครับ ก็ขออนุญาตลอง test ไปด้วยในตัวเลยแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้นะครับเป็นคิวของการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นหนึ่งในตัวที่ผมสั่งไว้นานแล้วล่ะ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าบางร้านมันก็ขึ้นของหมดบางร้านก็ขึ้นของมี ไม่รู้ว่ามันหายากหาง่ายยังไงนะครับ มันคือดุยจัว เนี่ยคือชื่อมันชื่อแบรนด์มันชื่อนี้นะครับ มันอะไรดุยจัวนะครับ กูดู ดุยจัวเอ่อสองสี่สาม เอ นะครับ เอาง่ายๆคือมันคือ Rising Freedom Gundam นะครับ ที่เป็น Clear Color แต่ว่าเขาหลบเลี่ยงคำว่า Gundam เต็มที่เลยนะเนี่ยเขาใช้คำว่า Rising Freedom Fighter นะครับเห็นไหม นี่นะฮะเขาใช้คำว่า Rising Freedom Fighter นะ เออ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะ โอ้ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ผมสั่งมาแล้วผมงงมากเลยเพราะว่ากล่องแม่งสภาพดีมาก นี่ผมสั่งมาจากจีนด้วยนะ เนี่ย กล่องแม่งสภาพดีมากนะครับ อ่าให้ดูข้างกล่อง ข้างกล่องแม่งคือ Rising Freedom เลยอะเนี่ย Rising Freedom ที่เป็นแบบ Clear Color เลยนะครับ เห็นไหมแต่เขาเขียนว่า Rising Freedom Fighter นะ เออ นี่ อ่ะสองสี่สาม เอ นะครับ Rising Freedom Fighter Clear Color นะครับ นี่ Rising Freedom Fighter ด้านในกล่องนะครับ ของที่ให้มาก็ อืม เยอะอยู่นะ แผงนี่ อืม ทำไมมันประกอบโล่ได้ อ๋อ มีชิ้นส่วน part โล่มาสอง แต่ว่าจริงๆ แล้วก็ประกอบได้แค่หนึ่งนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมให้ดู เออแต่กล่องกล่องสวยนะ ไม่น่าเชื่อ ครั้งแรกที่สั่งจากจีนมาแล้วกล่องแม่งสวยมาเลย อ่ะข้างในมีหนึ่งซองสองซองใหญ่ๆนะครับ มีสองซองแล้วก็เดี๋ยวขอพักไว้ก่อน อันนี้เป็น เป็นสติกเกอร์เหรอ โอ้ เป็นสติกเกอร์ใสว่ะ เฮ้ย นี่ที่ให้มาเป็นสติกเกอร์ใสนะครับ เห็นไหม detail อ่านออกไหม ไม่ออกนะครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยมอ่านออกบ้างสำหรับตัวอักษรใหญ่ๆ แต่ว่าไอ้พวกตัวอักษรเล็กอ่านไม่ค่อยออกนะฮะ อ่าให้ดูนะครับนี่ แต่ว่ามันเป็นสติกเกอร์ใสนะ เป็นสติกเกอร์แบบใสแบบพวก อาร์ จี ที่มันจะชอบแถมมากับ อาร์ จี ของบันไดอะครับ เป็นอย่างนั้น เนื้อเนื้อมันจะแบบบางๆย่นๆนิดนึงเนาะนี่ เออ แต่น่าแปลกใจมากที่ว่าไม่ให้ decal ปกติโมจีนจะให้ decal อันนี้ให้เป็นสติกเกอร์ใสมาเลยนะครับ แล้วก็ยังคงแถมเป็น สติกเกอร์ฟอยล์ที่ ไม่ค่อยดีมา ด้านในนะครับ เอออ๋อคู่มือมาเป็นเล่มเลยนะใบต่อนี่ก็มาอย่างนี้นะครับ ทั่วไป แผงมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แผงรวมฐานนะครับ มีฐานมาให้ด้วยเหรอ โอ้มีฐานมาให้ด้วย เออ คู่มือเขาแอบแถมแถมฐานมาให้ด้วยนะเว้ยเขาไม่ได้ก๊อปคู่มือมาโง่ๆนะพูดถึง <laughs> แต่ Freedom Rising Freedom ของ Bandai ผมไม่แน่ใจว่าไอตัว Clear Color มันแถมฐานมาให้ไหมแต่ว่าไอตัวธรรมดาไม่แถมนะครับนี่ไม่มีฐานตรงนี้มาให้นะ ไม่มีฐานนี้มาให้นะครับ แต่ว่าไอตัว Clear Color ไม่แน่ใจจริงๆ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ามีฐานมาให้ไหมโอ้ คู่มือมาค่อนข้างดีนะ แล้วก็ถ้าหากว่าก๊อปนี่ก็คือก๊อปมาเลยล่ะ มีประวัติ Rising Freedom ด้วย แต่เปลี่ยนจากคำว่า gundam เป็น Fighter นะครับ ก็ทั่วไป อืมโหด้านหลังเป็น Action Pose ต่างๆ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน เอาลงนะ อันนี้ decal ไม่ดูแล้วนะ ไม่ใช่ decal โทษที มันคือสติกเกอร์ เออ มาดูข้างใน โอ้พอเป็นตัวใสแล้วเนี่ย แล้วสติกเกอร์ให้มาหนึ่งในข้อเสียของ Freedom Rising นะ คือ มันเป็นตัวที่สติกเกอร์เยอะ โดยพื้นฐานอยู่แล้วอะ่ะ เออ แล้วพอมันเป็นตัวที่พื้นฐานสติกเกอร์มันเยอะนะครับ สิ่งที่จะตามมากับ ข้อเสียเลยก็คือพอมันทำเป็นตัวใสเนี่ย ยังไงมันก็โอ้โห จับสติกเกอร์แล้วอะ่ะ ผมบอกเลยนะว่าคุณเตรียมทำใจไว้ก่อนเลยนะ มันติดน่าจะไม่อยู่แน่ ๆ เลย เพราะว่าคุณภาพสติกเกอร์นี่แบบ โอ้โห ตลาดนัดมากอะ่ะ คือมันเหมือนสติกเกอร์แผ่นละห้าบาทเลยอะ่ะ คือมันบางไม่มีความหนาแล้วก็รู้สึกว่าจะขาดง่ายนะฮะ คัดสติกเกอร์มาก็ อืม เออ อ่ะ คัดมาก็ใช้ได้อยู่นะ ตรงอยู่ เออ ตรงตรงใช้ได้อยู่นะครับสำหรับบางจุดที่มันควรจะตรงอะนะ นี่ อ่ะ ให้ Action Base มัน โอ้ โอ้ Action Base เงาวับเลยอ่ะนี่ <laughs> ไอ้ Action Base พรีเมียมจังวะ คือถามว่ามันพรีเมียมมากไหมมันก็ก็แค่ในระดับของของโมเดลจีนนะนะ แต่ว่าคุณดูความเงาของ <laughs> Action Base มันดิ เชี่ยเงาวับเลยดูอะโอ้ วิงปะล่ะ <laughs> เออเว้ย Action Base เงาวับเลย ในซองแรกนะครับ จะมีมาทั้งหมด สี่แผงด้วยกันนะ ก็จะมีแผงที่เป็น อืม ให้ดู แผงที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นแผงแผงอะไรวะเนี่ย บี หนึ่ง กับ บี สอง เหรอ แต่ว่าจะหล่อมาด้วยกันเลย นี่มันมี บี หนึ่ง บี สอง อยู่ในแผงเดียวกันนะ นี่คุณเห็นปะเนี่ยเขาเขียนว่า บี สอง อันนี้ บี หนึ่ง นะครับ โอ้ว่าเป็น part ใสแล้วแม่งดูยากใช่ไหมเฮ้ยแต่ part ใสก็ดูดีอยู่นะ พลาสติกดูไม่ไม่ไม่บาง พลาสติกไม่บาง พลาสติกหนา แล้วก็ดูแบบไม่ก้องแก๊งนะ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ เออบิดไม่ไม่ค่อยบิดไป คือปกติไอ้พวก part ใสจีนอ่ะ มันจะบิดแล้วมันจะยวบไปพลาสติกมันจะยวบ แต่นี่แบบมีความแข็งแรงมากเลยอะรู้สึกเหมือนแบบเนื้อพลาสติกหนา แข็งแรงใช้ได้เลยนะเนี่ย เอออันนี้ดูข้างในนะครับ เป็นอย่างนี้ อันนี้ บี หนึ่ง บี หนึ่ง บี สอง นะ detail เหรอ อืม โห พอเป็น part ใสดูยากว่ะ <laughs> เออ ร่องไม่ค่อยลึก อันนี้มันร่องหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ผมพยายามหาร่องแบบชัดเจน เออ นี่ดูตรงหัวนี่ มีอยู่ร่องหนึ่งนะครับ นี่ที่หัว ขออนุญาตดูนิดนึง โอ้ร่องแอบคมอยู่นะ เนี่ยร่องมันแอบจะอยากคมอยู่นะครับ ที่หัว มันไม่เห็นเลยว่ะ มันมืดมากนะ เออ นี่ เดี๋ยวผมพยายามส่องไฟ ผมหาไฟส่องให้ดู อ่ะ เห็นไหม เห็นร่องที่หัวมันปะ เนี่ยครับ คือมันจะค่อนข้าง โอ้ <laughs> เพราะมันเป็น part ใสมันมอง detail ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่าร่องมันอะลึกระดับหนึ่ง แต่แต่ว่าไปทางตื้นนะครับ แต่ว่าเส้นค่อนข้างคม ค่อนข้างคมนะ ผมแปลกใจอันนี้เหมือนกัน เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่า เออ มันทำมันทำแบบนี้ได้นะ ไม่น่าเชื่อ เออ น่าแปลกใจว่าเขาทำ เขาทำเส้นคมได้นะตัวเนี้ย เพราะเป็นพลาสติกใสมันหล่อง่ายเหรอ เออ มันน่า นี่มันคมเกือบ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 จะ เจ เจ เลยนะ เผลอๆจะ เจ เจ จะดีกว่า เจ เจ ด้วยนะเนี่ย เนี่ยโหแต่คุณมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าพลาสติกใสเนี่ยไม่ก้องแก๊งเลย พลาสติกใสคุณภาพดีเลย ผมบอกนะ ค่อนข้างดีเลย แต่ถามว่าใสไหม อันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยใส โดยทุนเดิมมันก็ไม่ได้ใสอยู่แล้วนะตัวเนี้ย ของบันไดเองก็ไม่ได้ใส เคลียร์มองทะลุนะครับ มันจะเป็นใสประมาณนี้แหละ พวกโม clear part ที่เป็น clear ทั้งตัวนะครับ โห แต่เนื้อพลาสติกแม่งเนียน เนียนดีเหมือนกันนะ พูดถึงอะเนี่ย เดี๋ยวผมลองส่องไฟให้ดูคุณดูชิ้นนี้นะ พอสะท้อนไฟแบบวึบวึบเห็นไหมมันจะค่อนข้างเนียนนะ จะมีบางจุดที่มันแบบขรุขระบ้างสากบ้างก็มีนะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นรอยพลาสติกหล่อเย็นตัวไปพร้อมกันเลย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะเป็นพอไอ้ตรงเจออย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบความขรุขระอะไรอยู่ข้างในตัวด้วย อันนี้คือหนีไม่พ้นนะ แต่มีน้อยนะ เนี่ย โดยพลาสติก โดยปกติแล้วพลาสติกใสเนื้อ clear พวกนี้มันจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะเว้ย เออ น่าแปลกใจมากเลย เฮ้ย มันทำ อันนี้เป็น ซี หนึ่ง กับ ซี สอง มาพร้อมกันอีกแล้วนะครับ เนี่ย ซี หนึ่ง ซี สอง เห็นปะอืม เออ เออ เป็นเรื่องที่น่าตกใจ โอ้ แต่ด้านหลังแย่มาก ด้าน เดี๋ยวนะ เออว่ะ ด้านหน้า พอด้านหน้ามันเหมือนจะดีนะเว้ย แต่ด้านหลังพอมาเป็นสองด้านหลังแล้วคุณดูเนื้อสากไปเลย เห็นความสากของเนื้อพลาสติกไหมเนี่ย เออ เนื้อพลาสติกมันสากไปเลยนะครับ อ่ะ สองแผงนี้เหมือนกันเนาะ มาดูอีกถุงหนึ่ง อีกหนึ่งถุงมา มีแผงใสแผงสีทึบ ให้ดูก็เยอะอยู่แต่ว่า เอาแผงสี basic ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ อันนี้ โอ้ไม่มีฟองอากาศนะครับ แต่ว่าความใสนี่สู้บันไดไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เลย บันไดสวยกว่านี้เยอะเลยนะ แล้วก็เงาวับเลย อันนี้มันจะออกไปทางด้านๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันไม่ค่อยสะท้อนไฟเลย ทั้งๆไอ้ตรงนี้เป็นแผ่นเรียบ อ่าสะท้อนอยู่หน่อยหนึ่งเนี่ย เออ แต่นี่บันไดดูดีกว่าเยอะนะครับ แผง แผง แผงนี้นะ สำหรับแผง Beam Saber เนี่ย Effect Part เนี่ย อ่ะ เรามาลองดูกันที่ โห อันนี้แย่มาก แผงสีเทาที่มันจะพยายามเป็น silver อะเนี่ย คุณเห็นปะเห็นรอยไอ้นี่ไหมเนี่ย พวกรอยพวกเย็นพลาสติกเย็นโตไม่พร้อมกันเนี่ย marble เนี่ยเต็มเลยนะ นี่ ผมไม่รู้ว่าถ้าผม จะเห็นชัดขึ้นไหมอ่ะ เนี่ย คุณเห็นปะโฟกัสหน่อย เออ เนี่ย คุณจะเห็นรอยพลาสติกเย็นโตไม่พร้อมกันเยอะมากนะครับ เนี่ย เยอะมากๆเลยนะ เห็นไหมลองดูโฟกัสใกล้ๆกันดูนะครับ อือหือโหแล้วหล่อไม่เนียนเลย รอยหลุมรอยบ่อเต็มเลยนะครับ ไอ้สำหรับสีสีเนี่ย สีเงินเนี่ย โอ้ ต้องเอามือบังไว้ <laughs> พอดีว่าได้กล้องมาใหม่แล้วก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับ ก็มาลองถ่ายให้ดู โอ้ ดูดิ เอ้ย อันนี้แย่นะ แย่แบบแย่มากเลย โอ้โห เนี่ย เพียบเลย เป็นทุกชิ้นอะเป็นอย่างนี้ทุกชิ้นเลย โห มันอร่อยอะไรวะเนี่ย มันเป็นรอยกลึงบล็อกเหรอ มันถึงได้เป็นอย่างนี้เนี่ย แต่ด้านหน้าไม่เป็น แล้วก็เนื้อพลาสติกมัน มัน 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 เอ่อ เดี๋ยวนะ เนื้อพลาสติกอ่ะ มันจะไม่ ไม่ใช่แบบสีเดียวอ่ะ คือมันเหมือนมันอยากจะมี glitter สะท้อนแสงอยู่ด้วยอ่ะ แต่ว่าเนื้อพลาสติกมันไม่เรียบอะนะครับ เนี่ย พลาสติกสีทึบไม่ค่อยดีเลย แต่ว่ามันทำพลาสติกสีใสอ่ะ โอเคนะ ผม ผม ผมว่าผมโอเคนะ คุณภาพพลาสติกสีใส แต่ว่าไอ้พลาสติกสีอย่างเงี้ย คือ เนี่ยดูดิ มันไม่ค่อยเนียนอ่ะ เออ แต่ให้ดูใกล้ๆ เนี่ย เห็นไหม คุณจะเห็นว่ามันแบบ มันไม่ flow ทั่วผืนเหมือนพวกบันไดนะครับ แสงที่มันสะท้อนเนี่ย เห็นไหม มันจะมีความด่างความอะไรอยู่แบบเยอะนะครับ เนี่ย ลองดูก็ได้นะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ผมเห็นเป็นรอยแบบวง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  ซึ่งไอ้รอยพวกนี้มันจะเกิดได้จากการกลึง กลึงเหล็ก กลึงบล็อกหล่อนะครับ เนี่ยคุณเห็นปะไม่รู้เห็นไหมนะครับในกล้อง แต่ว่าเนี่ย ถ้าหากว่าผมสะท้อนไฟดูดูชิ้นนี้นะ เนี่ยดูแถบนี้ที่ผมชี้นะ เนี่ยคุณจะเห็นเป็นวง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 เลย มันน่าจะเกิดจากการกลึงของชิ้นส่วนนะครับ กลึงของ part เนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็น เห็นไหมแล้วก็มีเป็นเส้นเส้นเส้นเป็นริ้ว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 เต็มเลยนะครับ แต่ขี้พลาสติกไม่ค่อยมีนะ อืม แต่ไอ้พวกนี้มีเยอะ แต่ว่าก็ยังเป็นเรื่องโชคดีที่มันไปอยู่ในส่วนที่ไม่ต้องไปโชว์ให้ใครเห็นนะครับ ไอ้พวกนี้ มันอยู่ด้านหลังนะ แต่ถ้าจัดท่าแปลกๆหน่อยที่จะต้องโชว์แพ็คด้านหลังก็อาจจะแบบขัดตานิดนึง แต่นั่นแหละ เห็นได้ชัดนะ ถ้าถามผมอะต่อให้ไม่เอาไฟส่องผมก็เห็นชัดนะครับ อ่ะ มาดู อีกแผงหนึ่ง อ่ะ โอ้โห แผงโครงในนี่ แผงโครงใน <laughs> ค่อนข้างแย่ว่ะ แผงแผงโครงในแย่ว่ะ ไม่แย่หรอก ผมว่าประมาณสักให้นึกถึงแบรนด์อะไรดีล่ะ เจ เอ็ม เอส ก็ได้ แผงโครงในเกรดเดียวกันกับ เจ เอ็ม เอส นะครับ ประมาณ เจ เอ็ม เอส อืม ถามว่าดีไหม ไม่ได้ดีเวอร์นะครับ แต่ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบอารมณ์เสียหงุดหงิดอะคือไม่ใช่ ไม่ใช่พลาสติกกะละมังแน่นอนอะแต่ว่าโดยรวมก็ยังนะ ลองโฟกัสดูใกล้ๆกันนะครับ ผมพยายามซูมไม่เห็นอ่ะเนี่ยดูประมาณเนี้ยได้ไหมอ่ะ แล้วรอย marble ก็ยังมีนะเห็นปะเนี่ยหล่อพลาสติกเย็นโตไม่พร้อมกันหรือมันเป็น detail วะอ๋อมันเป็น detail โทษทีแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีเหรอไอ้วงวงนี้มันจะหล่อเกินหรือเปล่า เนี่ยคุณเห็นวงนี้ปะเนี่ยวงตรงกลางตรงกลมวงกลมเนี่ยมันดูแบบไม่ค่อยเนียนอะแล้วมันก็ดูไม่เป็นวงกลมคือสายตามนุษย์เราอะมันสามารถมองอะไรพวกนี้ได้ง่ายมากเลยนะเว้ย <laughs> ถ้าคุณเห็นนะด้วยเหตุด้วยตาของคุณเองคุณก็จะรู้ว่าแบบมันไม่กลมว่ะมันเหมือนมันแปลกๆนะฮะนี่เห็นไหมอ่ะ มาดู สุดท้าย สีแดงเขาที่ให้มาเป็นเขาสีทองนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทองแบบไอ้นี่นะเดี๋ยวอืมไม่ได้เหลาเขามาให้นะครับเนี่ยเขาที่มีมาให้ไม่ได้เหลามาให้นะก็ยังเป็นเขาที่ยังจำเป็นที่จะต้องไป ถ้าจะเอาสวยก็ต้องไปเหลาเองอยู่นะครับนี่ดูด้านหน้าเห็นไหมยังต้องไปเหลาเองอยู่นะถ้าจะเอาสวยนะครับอ่ะชิ้นสีแดงที่ให้มา เป็นแดงใสแต่ว่า ใสแบบขุ่นอะไม่ได้ใสเคลียร์ถึงขั้นที่แบบ ขนาดนั้นอะเออเป็นใสขุ่นนะครับแต่ถามว่ารับได้ไหมรับได้อยู่แหละสวยอยู่สวยนะครับเป็นสีสีค่อนข้างสวยนะสีสดเลยแต่ว่าไอ้โหหลุมบ่อตรงนี้ก็ยังมีนะแล้วก็รอยคือเบ้าหล่อพลาสติกมันเนี่ยเห็นไหม <laughs> พอมันสะท้อนไฟคุณจะเห็นรอยผ่ากลางตรงเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยมีหมดเลยนะอืมหนีไม่พ้นนะครับยังไงก็มี อ่ะหลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เจ้าตัว Rising Freedom Clear Part ของค่ายเอ่ออะไรวะน่าลืมชื่ออีกแล้ว ดุยจัว <laughs> ดุย อ่านว่าอะไรอ่ะดุยจูดุยจูนะครับดุยจูเออแต่โดยรวมผมว่า part นี้แบรนด์เนี้ยทำพลาสติกใสโอเคนะไม่แย่เลยไม่แย่นะครับไม่แย่ทำพลาสติกใสมาค่อนข้างดีนะครับเนี่ย ผมผมชอบนะผมประทับใจกับพลาสติกใสแบรนด์นี้นะเออแต่ถึงแม้โดยรวมแล้วมันจะยังอันนี้แผงแม่งเฟกมาเลยอ่ะเนี่ยคุณดู คุณดูความงอของแผง เนี่ยแม่งงอมาเลยเนี่ยงอมาจากโรงงาน เออแต่ว่ามันทำมาดีมันทำมาดีเดี๋ยวต่อเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะครับคือไอ้ part ใสที่มีความหนาและเหนียวขนาดเนี้ยผมว่า ส่วนมากประสบการณ์ที่ผมเจอมามันจะต่อยากนะแต่อันนี้ยังไม่รู้เพราะว่าไอเนี่ยมันเป็นล็อตไฟหลุดด้วยอาจจะดีก็ได้มั้งเดี๋ยวอืมนั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันนะครับนะสุดท้ายนะครับก็ไปตัดสินใจกันเอาเองความคุ้มค่าอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดนะครับ just enjoy your model ก็แค่นั้นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย